Hi.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Find the Gubbys นะทุกคน Guppy ตัวนี้มันเป็น Guppy ที่ เป็นมีมอ่ะ มันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Forsaken นั่นแหละทุกคน
Oh yes.
นี่คือกระดานศิลปะ fan art นะทุกคน อุ้ย
Great!
ประมาณนี้เลยนะ คือพี่จะลองไปค้นหาดูนะทุกคนว่า ไอ้คำว่า Guppy เนี่ยมันมีอยู่ไหม เฮ้ยเพื่อนมีสัตว์เลี้ยง Guppy ด้วยอ่ะอยากได้ เฮ้ยทุกคนนี่คือหน้าเรานี่ Guppy นี่นา เฮ้ยเจ้า Guppy นายน่ารักมาก เก็บไปเลย ได้มาแล้วทุกคน Guppy ปกติ นี่นะทุกคน Guppy ปกติ นี่วิ โอเคกดออก นี่พี่ติดตั้งแล้วนะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากที่พี่ชอบเกมนี้เพราะว่า มันเป็นเกี่ยวกับกระต่ายไง ฮิฮิฮิ น่ารักอ่ะ น่ารักชิบปุงเลยแต่ตามหัวใจของผมชิบมุงเลยใจของฉันกับผมชิบปุงไอ้ปุงไอ้ปุงไอ้ปุงปุงปุง ทุกคนจำไอ้ตัวกระป๋องได้ไหม ตัวกระป๋องเรายังทำไม่เสร็จเลยนะทุกคน แกะด้วยแกะพี่ก็ยังทำไม่เสร็จ มีอะไรอีกนะ Find the marker เหรอแต่ว่าพี่หาครบไปแล้วไงคือมันใกล้ครบแล้วอะ นี่วี วีมันคืออะไรเฮ้ยมันคืออะไร อันนี้มันก็จะเป็นการ teleport นะทุกคน สามารถ warp ไปได้หลายที่เลยแล้วมันก็มีให้กดวิ่งด้วยนะทุกคน แล้วก็มีให้กดตั้งค่าปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเอฟเฟกต์เปิดอะไรต่างๆได้
โอเค
ใครที่ไม่ชอบเสียงเพลงก็ปิดไปใครที่ไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์ก็ปิดไปนะทุกคน โอเค นี่คือห้อง01นะทุกคน เข้าไปเลยคือตอนนี้เจอแค่หนึ่งตัว นี่ไงเขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ตรงนี้คือ ไม่มีนะไม่มีมีแต่อ่างอาบน้ำแล้วก็อะไรไม่รู้I'm a perfect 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 มาเลิกติดตั้งแล้วกันมันรู้สึกเกะกะ โอเคทุกคน โถส้วมนี่มีไหมแบบ Skibidi อ่ะ ไม่มีเนาะทุกคน Skibidi Guppy ไม่มี เพื่อนทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ป้ายออกจากบ้านไปเลย เดินไปทางนู้นกันดีกว่าทุกคน อะไรมีผู้เข้าชม 100K ครั้ง พี่อ่านความหมายไม่ออก นี่คือ Gubbys ปาร์ตี้นะ น่ารัก ส่วนตรงนี้ก็คือไม่เนียนเลยนะ ไอ้เจ้า Gubbys หิน Gubbys นะทุกคน ประมาณนี้ แน่อย่าคิดว่าฉันจะไม่เห็นนะ ไอ้เจ้า Gubbys เหยียบหัวเลย น่ารักชิบมุงเลย เธอทำหัวใจของผมชิบมุงเลย เฮ้ย ไอ้เจ้า Gubbys มาขับรถเล่นอะไรตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เจ้า Gubbys อุ้ย เจ้า Gubbys แกโหดอ่ะ แกใจร้ายอ่ะ มันมีเสียงบึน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 เออไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อันนั้นมันเพลงพี่สไปเอสพีทุกคนรู้จักเปล่า นี่นะทุกคน มีอะไรบ้าง อะไรไม่รู้แต่ว่าขอสั่งเป็นพิซซ่า หมด โรตีหมด งั้นขอเข้าไปเก็บเลยละกัน คนงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด Gubbys ชื่อยาวมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นไอ้เจ้า Gubbys ที่กำลังนั่งกินตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่ตรงนี้ อยากจะกินข้าวไม่ใช่สิ อยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์ ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ Gubbys เราขอกินด้วย Gubbys ขนาดใหญ่ เขาใช้คำที่สุภาพนะ จริงๆแล้วบ้านเราเรียกว่าไอ้ Gubbys อ้วน
Nope.
ตรงนี้ก็เป็นโซนทะเลทรายนะทุกคน ตรงนี้มันน่าจะต้องมี แบบกระบี่ทรายไหม มันต้องมีบ้างแหละ อ้าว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  กับกระป๋องสมูทตี้ Gubbys กำลังนั่งกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แบบไม่พูดไม่วาจาอะไรเลย
おいしい。
ไม่แบ่งกันเลย ที่จริงเราพบกันนานแล้ว every day every day อุฟอาอิสุอิสุเก ตรงนี้ก็เป็นทางไปร้านค้านะทุกคน มีอะไรนะร้านค้า อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เจ้า Gubbys แกไม่เนียนเลย Gubbys โซดาที่รั่วซึม อุ้ยทำไมชื่อเท่ขนาดนี้ ถ้าพี่ลองเปลี่ยนชื่อพี่กลายเป็นชื่อแบบนี้ด้วย ข้าวปั้นบ็อกซี่ที่รั่วซึม <laughs> รู้สึกแบบแปลกๆอ่ะ นี่เจ้า Gubbys โซดาที่รั่วซึม ข้าวปั้นโซดาที่รั่วซึม
Nope.
ชื่อเท่อะ รู้สึกเท่สไตล์ไม่เหมือนใคร นี่นะแต่งหน้า Gubbys พี่ยังไม่มี Gubbys ปาร์ตี้อันนี้พี่เจอไปแล้ว เอเลี่ยน Gubbys อันนี้พี่ยังไม่เจอ เฮ้ยนี่คือพนักงานทำไมมายืนบนโต๊ะ shelf อย่างนี้ล่ะ ทำไมไม่ไปยืนข้างล่างอะ ถ้ายืนข้างล่างแล้วต้องตัวเตี้ยแน่ๆ พนักงานขาย Gubbys ก็แค่ให้เขาปรับขนาด Gubbys ให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองก็ตัวสูงแล้ว คือร้านนี้ไม่มีอะไรขายเลยมีแต่นมกับบ็อกซี่โคล่าแล้วก็ผลไม้ นี่คืออะไร อุ้ย ไม่นะ เจ้า Gubbys แช่แข็งเหรอเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยสิ มาคุยกันเลยไอ้เจ้าของร้าน นี่แกทำอะไรไว้แกเอา Gubbys มาขังไว้ในนี้ มันใช่สักที่ไหนล่ะ Gubbys มันเป็นกระต่ายควรอยู่ในธรรมชาติแต่แกจะขังไว้ในตู้แช่ fish นี่หมายความว่ากางเกงในมัน fish โอเค นี่เราก็ขอเก็บเลยแล้วกันไอ้เจ้า Gubbys แช่แข็ง ระดับยากนะทุกคน ก็คือแบบเขาทำให้มันแบบ ไม่ให้คนรู้แต่ว่าจริงๆเขาก็ต้องรู้แหละเพราะว่ามันไม่เนียนเลย ตอนนี้พี่เจอ10ตัวแล้วนะภารกิจในวันนี้ของพี่ก็คือการหา Gubbys 30ตัวนะทุกคน มาตรงนี้แล้วก็ปีนนี้เอาใหม่ action ใหม่ โอเคนะทุกคนแล้วก็ปีนขึ้นไป ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นต้นมะนาวหรือว่าต้นทอง อุ้ยต้นแอปเปิลทองคำนี่นาทุกคน แล้วก็มะนาวเต็มไปหมดเลย โอเค นี่คือบ้านขุนเป็ด มีเจ้า Gubbys น่ารักอยู่ในบ้านหลังนี้ โอ้ น่ารักจริงด้วยมันเหมือน Gubbys มันเหมือนไอตัวที่มันอยู่ในนั้นอะ ฟังกิ้งเหรอใช่ทุกคนฟังกิ้ง ฟักกี้อะฟักกี้อะแฟงกี้อะ ใช่ทุกคนแฟงกี้ ที่มันเป็นตัวสีชมพูอะ น่าจะเอาใหม่ ปีขึ้นมาตอนนี้พี่เจอ11ตัวแล้วแล้วนี่คืออะไรเจ้า Gubbys กำลังรอเจ้าสาวงั้นเหรอ ไม่ เจ้า Gubbys กำลังรอเจ้าสาว แต่เราเป็นเจ้าสาวนายได้นะ เอ้ยอะไรเนี่ยมาออกแนวโรแมนติกแล้ว นี่เก็บเลย Gubbys แฟนซี บางทีมันก็แปลภาษาให้ผิดนะทุกคนกลายเป็นกูบี้ กิบบี้ กระเบอร์ และนี่คืออะไรตะลุงขึ้นมาทำอะไรบนนี้อ่ะ Yo what's up ลุงกำลังนั่งรับลมชมวิวอยู่ เก่า Gubbys จะแปลว่าอายุสั้น เอ้ยไม่ใช่สิ แก่ Gubbys แต่ว่าเขาพิมพ์ว่าเก่า น่าจะทำให้มันดูสุภาพขึ้นนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะทุกคน มันน่าจะซับซ้อนนะ คือแบบพี่ไม่รู้ว่ามันทำยังไง บ้าน06นะทุกคน ตรงนี้ ห้องน้ำไม่มีอะไร ห้องน้ำไม่มี แต่นี่คืออะไร ไป นี่คือบ้าน06เข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอไอ้เจ้า Gubbys เด็กเนิร์ดกำลังนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำให้โน้ตมันจะไปเก็บเลย แปลกประหลาดเจ้า Gubbys ตรงกระดานเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยว แบบ ก็ค่อยเขียน เฮ้ยทุกคน นี่มันมีเวลาด้วยอ่ะ ทุกคนเชื่อไหมถ้าพี่เดินไปต้องโดนช็อตแน่นอน อ้าว ไม่นะ ประตูปิดแล้ว ไม่น่าเลย น่าจะเข้าไปเอา โอ้ ทะลุเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่น่าประมาทเลยอ่ะ น่าจะเข้าไปเอาอ่ะ เอายังไงเนี่ย ตรงทะเลพี่ยังไม่ได้ลงไปดูเลย พี่คิดว่ามันน่าจะลงไปไม่ได้ แต่ว่าจริงๆมันน่าจะลงไปได้ ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะทุกคน Gubbys 14 ตัว ไปมาตรงทะเลต่อ ตรงนี้คืออะไรเนาะ นี่มันคุ้นๆนะ เหมือนโจรสลัด เก็บ เลย นี่โจรสลัด Gubbys จริงด้วยทุกคน เจ้าโจรสลัด แล้วมันก็อยู่บนเรือโจรสลัดจริงๆ และนี่ก็คือเป็นแบบสาหร่าย เรือนี่แบบทำดีๆ สาหร่ายกับปะการังทำแบบแย่มาก นี่มาเข้ามาข้างในนะทุกคน ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีเจ้า Gubbys ที่ข้างหลังมีของสมบัติ เจ้า Gubbys เอามานี่เลยนะ เอาสมบัติไม่แบ่งกันเลย วิตัว Gubbys ตัวทองเอ้า Gubbys มันกำลังแบกกล่องสมบัติอยู่นี่นะ ขุมทรัพย์ Gubbys กลายเป็นขุนพลไปเลยไหมเจ้า Gubbys พัสวี น้ำพลชเดวัฒน์ เดชาวัฒน์อชิรกร พีวสุ BUS บัตอิเทเวล BUS บัตอิเทเวลไอตรงที่พี่เว้นวรรคคำพูดไว้เนี่ยก็คือให้ทุกคนพูดต่อนะ กี้พี่พัสวีอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ให้ทุกคนพูดต่อไปเลย ถ้าทุกคนจำได้ เมื่อกี้เจออะไรนะทุกคน เอ๊ะไม่เนียนเลยนะเจ้า Gubbys ปึ๊บปะการัง Gubbys เมื่อกี้เป็นรูปปั้น Gubbys นะทุกคน เป็นรูปปั้นที่มันตกลงมาในน้ำอะคล้ายๆโดเรมอนที่ตกลงมาในน้ำอะ แฟนอาร์ดี้เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ นี่ก็คือบ้าน02ไปทำการเข้าไปข้างใน นี่ไง ไม่เนียนเลย จิตรกร จิตตร จิตรกรรมดับบี้ ในห้องน้ำไม่มี ขึ้นไปชั้นบนทุกคนมีไหม
Hi.
เอ๊ะ Gubbys มานายมาทำอะไรตรงนี้ ตอนนี้พี่เจอ19ตัวแล้ว ถ้าพี่เก็บอันนี้ก็จะเป็น20ตัว เจ้า Guppy สีฟ้า ระดับง่ายนะทุกคน นี่ก็คือบ้าน03บ้านแต่ละหลังนี่แบบสีบ้านไม่เหมือนกันเลยทุกคน แสดงว่ามันต้องมีปริศนาอะไรแน่นอน อันนี้ก็คือบ้านน้องส้มนะ อุ้ย น่าเกลียดอ่ะเจ้า Gubbys นายกลายเป็น Skibidi ไปแล้ว Skibidi ดับดับเจ็บเจ็บ yes ห้องน้ำ Gubbys มี อุจจาระอุจจาระอยู่บนหัวด้วยทุกคน มันก็คล้ายๆแบบ อะไรบางอย่าง ต่อไปบ้าน04นะทุกคนเข้าไปเลยไม่ต้องรอช้า นี่ก็คือ เจ้า Gubbys คอมพิวเตอร์เหรอ เฮ้ๆแล้วก็เปิดเจ้า Gubbys อยู่ซะด้วย คอมพิวเตอร์ Gubbys จริงด้วยทุกคน ในห้องน้ำมีไหมไม่มี เมื่อกี้เรากำลังนั่งดูเพื่อนขี้เอ้ยไม่ใช่สิเพื่อนอุจจาระอยู่นะทุกคน อันนี้บ้าน005นะ นี่ดูในห้องน้ำมีไหม ไม่มีหรอไม่มีเลยเหรอไอ้เจ้า Gubbys กำลังอาบน้ำอ่ะ นี่ไงเจ้า Gubbys กำลังนอนหลับฝันดีตรงนี้ เจ้า Gubbys ไม่ไปโรงเรียนเหรอสายแล้วนะเจ้า Gubbys Gubbys ง่วงนอน บางทีก็เป็นกูบางเป็นก็เป็นกูบางครั้งก็เป็นกับใช่ทุกคนมันแปลภาษามั่วนะ ไปตรงนี้มีบันไดก็ทำการปีนต้นไม้ขึ้นมาแล้วเราก็ การบินขึ้นมา Holy Hell โอ้ยตกตก โอเคดีนะที่ยังทรงตัวขึ้นมาใหม่ได้ อึบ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 นี่ไงเจ้ากระบี้ กระบี้นะทำไมตรงนี้ แสงสีฟ้ากระบี้ โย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  ไฟได้แค่ไฟได้ เฮ้ย เฮ้ยที่มันเป็นสี rainbow แล้วเราก็ว้ามาตรงนี้นะทุกคน งั้นเราก็ทำการขึ้นไปเลย obby ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะกระโดดตามทางไปเลย ฮึบฮึบปึ๊บปีไป obby มันดูง่ายมากเลยทุกคน easy อ่ะ อุ๊ย easy easy มาก easy มากเลยทุกคนเนาะ ใครว่าไม่ easy อ่ะ ก็จะโดนกัปบี้อ่ะเขมือบหัวนะทุกคน ไปไปไป ก็ rainbow ของจริงคน แต่มันไม่มีสีม่วงเลยอะแล้วก็ปีนบันไดขึ้นมา วิ่งตามทางมาตรงนี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ จริงๆทุกคนกระโดดตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมาก็ได้เลยนะทุกคน แล้วก็กระโดดตามทางไงเผื่อมันมีแบบวาร์ปไปอีกจุดหนึ่ง แล้วนี่ก็คือ เจ้า Gubbys rainbow งั้นเหรอ Gubbys สายรุ้ง มาทำอะไรบนนี้ แล้วก็วาร์ปกลับไปเลย เรามีตัวอะไรอีกนะที่เรายังไม่ได้ทำยังไม่เจอ คือตอนนี้พี่เจอ25แล้ว ข้างหลังถังขยะตรงนี้มีไหม
Yes!
Pan Guppy แปลว่า กระทะ Guppy นะ pan นี่น่าจะแปลว่ากระทะนะทุกคน มาทำอะไรตรงนี้กระทะ Guppy อันนี้ก็อาจจะเงียบนิดนึงนะเพราะว่าเดือดหาอยู่ นี่ก็คือ นักแคมปิ้งใช่ไหม แคมปิ้ง Guppy นั่นไง เจ้าแคมปิ้ง Guppy <laughs> ตรงนี้คืออะไรเนี่ยเล่นบาดเสียว
What?
หวาดเสียวเสียวสะเทือน มันมีทั้งหมด100ตัว นี่มันใช่ตัวที่พี่บอกว่าตามหาอยู่หรือเปล่า นี่น่าจะใช่ นี่เจ้าเอเลี่ยน Guppy แต่ว่าคำใบ้เมื่อกี้มันบอกว่าบ้านอะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันอยู่ในบ้าน จริงๆแล้วมันอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงในไบโอมป่านะทุกคน นี่ไงเจ้า Guppy บนต้นไม้มีด้วยเหรอ ไปเก็บเลยเจ้าต้นไม้ Guppy แต่นี่มันใบไม้ Guppy ชัดๆเลยอะทุกคน ตอนนี้เจอ29ตัวแล้วทุกคน มีตรงไหนอีกนะ เอ๊ะนี่มันปริศนาจังเลย เราลงไปเลยละกัน ไปดึง ลงมาแล้ว ตรงนี้คืออะไร ดิน Guppy โอ้โห อันนี้คืออะไร เป็นระดับบอกนะทุกคนว่าอันไหนมันง่ายมันยาก ตรงนี้ขึ้นไปยังไงเนี่ยทุกคน ขึ้นมาตรงนี้ พี่ว่าไปโรงงานก่อนดีไหม ไปโรงงานก่อนดีกว่า โรงงานนี้มีอะไร หรือว่าจะขึ้นไปเอาตรงนั้นก่อน ขึ้นไปตรงนั้นก่อนดีกว่า โอเค อุ๊ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราเคยเล่นแบบซับซ้อนมาเยอะ แล้วนี่ก็คือเจ้า Guppy ซ้อนกัน3ตัว stack Guppy คล้ายๆในลางตาทุกคนที่เป็นม้า อีเวนต์ม้า ที่ม้าซ้อนกัน3ตัวแล้วก็ล้มอ่ะ <laughs> อย่างนั้นเลยทุกคน อ้าวทุกคนพี่ลืมสังเกตเลยว่า พี่หาครบ 30 แล้วแล้วเลยมาตัวหนึ่ง
Oh my god.
โอเคทุกคนเราก็ต้องมาทำการจบคลิปนะทุกคน โอเคทุกคน วันนี้ก็มาเล่นเกม Find the Gubbys นี่รู้สึกสนุกมากเลยทุกคน เป็นเกมที่พี่ชอบมากๆสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย